โฟกัส จิระกุล ขอสวยหน่อย ลงทุนบินไกลดูดไขมันถึงเกาหลี สวยระดับนางเอกเกาหลีเลยจ้า โฟกัส จิระกุล บอกลาความอวดบินไกลไปถึงเกาหลี ดูดไขมันทั้งตัว รีวิวละเอียดต้องเจออะไรบ้าง กว่าจะมาสวยระดับนางเอกเกาหลี เป็นนักแสดงสาวที่เราเห็นหน้าเห็นตาในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก สำหรับสาวโฟกัส จิระกุล นางเอกสาวที่เคยสร้างความโด่งดังในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน เป็นที่รู้กันดีว่าสาวโฟกัสนั้น เป็นสาวที่มีรูปร่างอวบนิดๆ แก้มกลมหน้าหยิก แต่ล่าสุดสาวโฟกัสขอสวยบ้างนะจ๊ะ ลงทุนบินไกลไปดูดไขมันถึงเกาหลี โดยสาวโฟกัสได้เล่าละเอียดยิบว่าต้องเจออะไรบ้าง บันทึกการดูดไขมันทั้งตัวของโฟกัส อี พี สอง อดน้ำอดอาหารมา แปด ชั่วโมง เดินไปโรงพยาบาลเพื่อเข้าผ่าตัด ตอนแรกก็ไม่ค่อยตื่นเต้น แต่พอยืนหน้าห้องผ่าตัดเท่านั้นแหละ ตื่นเต้นอะหันไปกอดแม่ทีนึง ก่อนเดินเข้าห้องผ่าตัดแบบวันๆ ในห้องมีพยาบาลหลายคนมาก เขาให้เรานอนลงบนเตียง ทำการเจาะเลือดเพื่อให้น้ำเกลือ ก่อนที่ล่ามจะมาบอกว่า วิสัญญีแพทย์จะวางยาสลบแล้วนะคะ ไม่ทันขาดคำก็ฉีดยาสีขาวๆเข้าไป เราก็คิดในใจว่าจะใช้เวลากี่นาทีวะ กว่ามันจะหลับ สมองยังคิดไม่ทันเสร็จเลย อยู่ดีๆก็วูบภาพตัดเลยจ้า โฟกัสคะ โฟกัสคะ ตื่นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อะไรวะเนี่ย เพิ่งหลับไปเองไม่ใช่หรอ ติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม ดอท คอม จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า